สวัสดีครับ มีเพื่อนๆนะครับหลาย ท่านถามกันมา เกี่ยวกับรถ อันติสนะครับที่ใส่กล่อง CNG ของโรงงาน นะครับที่ใส่กล่อง CNG ของโรงงานแล้วต้องการยกออก สวัสดีครับ มีเพื่อนๆนะครับหลาย ท่านถามกันมา เกี่ยวกับรถอันติสนะครับที่ใส่กล่อง CNG ของโรงงาน นะครับที่ใส่กล่อง CNG ของโรงงานแล้วต้องการยกออก มีถามกันมาหลายท่านนะครับว่า ยกหัวฉีดออก นะครับของ ยี่ห้อนี้นะครับ Landy Lenso ถ้าเราจะยกหัวฉีดออกนะครับหรือยกระบบออกเราต้องตัดอะไรบ้าง นะครับขณะนี้ผมยก กล่องชุดนี้ออกแล้วติดอีกหนึ่งยี่ห้อเข้าไปนะครับ กล่องใบนี้ นะครับแล้ววิธีการบายพาสนะครับวิธีการบายพาสชุดปลั๊ก โดยเราไม่เสียบกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมเราออกทิ้ง วิธีการบายพาสนะครับมีสายไฟกี่เส้น ก็ให้ดูนะครับ ตรงนี้ ดำขาวนะครับดำขาว คือสัญญาณ CKP สองเส้นนี้ก็ดำขาวนะครับ คือสัญญาณ CKP กับ CMP นะครับแข้งแคม ให้ตัดนะครับให้ตัดดำหนึ่งเส้น ขาวหนึ่งเส้น ตัวนี้ก็ดำหนึ่งเส้นนะครับขาวหนึ่งเส้น ตัดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัดออกจากกันแล้ว นะครับ วิธีการบายพาสคืนก็คือดำชนดำนะครับ เอาดำชนดำ เอาขาวชนขาว สองเส้นนี้คือจุดระเบิด นะครับสองเส้นคือจุดระเบิด นะครับเพราะกล่อง CNG ของโรงงานนะครับจะเอาสัญญาณแข้งแคมเข้าไปประมวลผล เพื่อสร้าง ชุด Timing Advance นะครับหรือเยื้องการจุดระเบิด ในขณะที่ใช้ NGV นะครับและอีกจุดก็คือหัวฉีด นะครับหัวฉีดทั้งหมดจะมีอยู่ตรงนี้ สายไฟ8เส้นนะครับม่วงเหลืองเขียวแก่เขียวอ่อน นะครับวิธีการก็ให้ตัดเหมือนเดิมนะครับ ตัดก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้นะครับ ให้ทำการบายพาส สีชนสีนะครับสูบตรงสูบ สายไฟ8เส้น นะครับสีตรงสีสูบตรงสูบก็บายพาสเข้าหากัน กลับคืน นะครับแค่นี้เครื่องก็สามารถสตาร์ทติด แล้ว กับ Toyota CNG โรงงานนะครับยกกล่อง CNG ออก บายพาสยังไง นะครับแค่นี้เครื่องก็สตาร์ทติดแล้ว ครับผม